สวัสดีครับ วันนี้ Bass Friend นะครับ วันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ แบบว่ามาเป็นสไตล์แบบมาแนวแฟชั่นบ้างนะครับ ก็วันนี้มา พูดถึงอ่า Product แบรนด์หนึ่งที่เขาก็ดูแลผม เหมือนอ่าเหมือน Warwick แล้วก็ Rotosound นะครับ ก็คือ RightOn Strap นะครับ ซึ่งก็คือ Vegan Strap เอ่อ Vegan Strap นั่นเองนะครับ วันนี้ซีรีส์ที่ผมจะพูดถึงเป็นรุ่นอ่า เป็นเป็นซีรีส์ชื่อว่าบิบเบปปุนะครับเบปปุคืออะไร เบปปุเนี่ยเป็นเมืองหนึ่งในญี่ปุ่นที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่มีบ่อน้ำพุร้อนนะครับ เยอะถึง สองพัน กว่าแห่งนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขแน่นอนไม่แน่ใจเพราะว่าหาข้อมูลมาก็ไม่ตรงกันสักที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง มาพูดถึงดีไซน์นะครับของของเจ้าซีรีส์นี้แล้วกันนะครับ ซีรีส์นี้จะเป็นลักษณะแต่ก็ยังเป็น vegan strap อยู่เนาะแล้วก็จะเป็นงานปักทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้นะครับ เป็นงานปักทั้งหมดก็คือพื้นจะเป็นสีดำแล้วก็จะมี งานปักเป็นลายดอกไม้อยู่สามสีก็คือมีสีฟ้านะครับ สีแดง สีเหลือง เดี๋ยวดูจาก detail ชัดๆก็น่าจะจะเห็นนะครับ ว่าสวยจริงๆนะครับ แล้วก็ ความเป็นวีแกนก็ยังเหมือนเดิมก็คือจะไม่มีกลิ่นของของหนังสัตว์นะครับ มีจุดเก็บ pick นะครับอยู่สองที่นะครับก็คือ แต่ ด้านนี้นะครับกับด้านนี้ ปกติของ RightOn จะเป็นจะจะเป็นฝาปกติ RightOn รุ่นรุ่นที่ผมใช้รุ่นก่อนๆจะเป็นสองจุดอันนี้จะเป็นอย่างละจุดแต่ว่าอยู่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ อ่า จะมีเป็นลักษณะน่าน่าน่าจะเป็นทองทองเหลืองนะครับ สำหรับ ในช่วงช่วงต่อของการห้อยอะครับ ก็คลาสสิกดีนะครับ ดูชุดอันเนี้ยตัวเนี้ยผมชอบมาก เพราะว่า ผม พอผมเห็นในเว็บของ String Shop ผมก็ สั่งเลย ชอบจริงๆ แล้วก็ ทางทาง String Shop ก็ดูแลส่งมาให้ ดีจริงๆครับ อันนี้ก็ เวลาอยู่กับชุดสูทที่เป็นชุดที่ผมใส่ประจำเวลาที่โรงแรมเนี่ย สีดำ สีที่มันเป็นค่อนค่อนข้างเรียบหน่อยอะครับ จะค่อนข้างขึ้น อ่าผมมี trick ในการเลือกสายสะพายกับการแต่งตัวนิดนึงเนาะคือถ้าวันไหนที่ผมแต่งแต่งชุดที่เป็นชุดเรียบอะครับ อย่างสูทชุดดำ ล้วนหรือว่า เนี่ยเวลาเวลาวันไหนก็ตามที่ผมที่ผมแต่งดำล้วนไปโรงเรียนโรงแรมเนี่ยจะใช้จะใช้เส้นนี้บ่อยมาก เพราะว่ามันขึ้นแต่ในเวลาที่แบบ เวลาวันไหนที่ต้องใส่ชุดที่เป็นเหมือนชุดแบบ อ่าชุดฮาวายผมจะไม่ใส่เพราะว่าลายมันเยอะจนกลืนกันนะครับ วันนี้ก็ลึกๆก็ไม่รู้จะพูดถึงอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องของแฟชั่นเนาะยังไงก็ RightOn ล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะครับ มีลายใหม่ๆเพียบเลย ผมก็เพิ่งจัดมาอีกสองเส้นด้วยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆทยอย นำมาพูดถึงกันละกันนะครับ ถ้าสนใจ Product ของ RightOn นะครับ ก็ติดต่อที่ String Shop ได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ แล้วก็สปอนเซอร์เจ้าอื่นอย่างเช่น Warwick นะครับอ่า Rotosound หรือว่า Walkwise Cable NicornCleaning ก็ติดต่อตามอ่า ตัวแทนหลังคลิปได้เลยนะครับยังไงวันนี้ Bass Friend นะครับ ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวหลังเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะจะ insert ภาพชัดๆให้อีกทีหนึ่งเกี่ยวกับไอตัว Beppu นะครับยังไงก็ บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าสวัสดีครับ